กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่านวันนี้กระผมในนามผู้ใช้ Facebook ฮิมุระไทเคนชินก็มีงานดาบ rare item มานำเสนออีกแล้วนะครับนี่คืองานดาบคาตานะสั่งประกอบที่มีเล่มเดียวในโลกรับรองว่าจะไม่มีใครซ้ำและไม่เหมือนใคร เลยนะครับเล่มนี้อ่ะเรามาดูกันว่าทำไมถึงไม่เหมือนใครนะครับมาดูจากใบดาบกันก่อนนะครับใบดาบก็คือเหล็ก ที สิบ ขัดขุ่นนะครับ ลายฮามอนกุโนเมะ ขัดด้วยหินนะครับปลายดาบลับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับ โอ้กล้องทำไมไม่โฟกัสนี่โฟกัสแล้วอ่ะดูครับ ถ้าทุกๆคนเนี่ยนะฮะส่งใบดาบมาขัดขุ่นเนี่ยค่าขัดด้วยหินเนี่ยครับ จะอยู่ที่ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย เลยนะครับหรือบางเจ้าคิดเป็นนิ้วนะครับนิ้วละสองร้อยถึงนิ้วละสี่ร้อยบาทนะครับแล้วแต่ชนิดของหินนะครับ ฮาบากิสองชั้นนะครับชั้นหนึ่งเป็นทองเหลืองนะครับชั้นในเป็นทองเหลืองชั้นนอกเป็นทองแดงส่วน ซึบะนะครับก็เป็นทองแดงแท้นะครับ ลายแมลงปอสามมิติแบบนี้เลยหนังปลากระเบน หนังปลากระเบนแท้นะครับตากแห้งแบบไม่ฟอก ประดับเพชร ซี แซด ด้วยนะครับข้างละหนึ่งเม็ดนะครับ เห็นไหมครับว่าโอ้โหหนังปลากระเบนก็ล้นๆแล้วครับ เม็ดใหญ่ๆเป้งๆล้นๆอย่างนี้เลยนะครับ fitting เป็นทองแดงแท้ทั้งเซ็ตนะครับ ส่วนฝักดาบเป็น แก่นไม้ชิงชันนะครับ โอ้โห ก็ไม่โฟอ่ะโอเคขนาดไม่โฟกัสได้นี่นี่แก่นไม้ชิงชันลายไม้สวยๆคัดเกรดเลยครับ เหลาในรูปทรงแปดเหลี่ยมนะครับคล้ายๆกับชิราซายะแต่นี่เป็นชุดโคชิระเอะนะครับ เขาควายกันกระแทก สามจุดนะครับนี่ท้ายท้ายฝักหนึ่งจุดนะฮะ แปดเหลี่ยมสวยๆอย่างนี้เลยโอ้โหดู อ้ายเจอแล้วซีดครับ คือสวยงามมากครับลายไม้เราคัดเกรดเลยนะครับเดี๋ยวมาฟังค่อยมาฟังราคาตอนท้ายนะครับว่าจะเป็นยังไงซาเกโอเส้นใหญ่แบบนิ่มนะครับ เส้นละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเส้นนี้ นี่ฮะอีกหนึ่งจุดก็จะอยู่ตรงนี้ครับปากฝักเห็นไหมครับคือเขาควายนะครับเขาควายแท้กันกระแทก สามจุดนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดู อ่าอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับ นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้จบแล้วนะครับเดี๋ยวต่อกันอีกฝั่งที่สอง ปิ้งอ่ะ มาเจอกันฝั่งที่สองนะครับโอ้โหดูฝักดูลายไม้ สุดยอดมันจะหาได้ที่ไหนล่ะครับงาน rare item ที่มีเล่มเดียวในโลกแบบนี้นะครับ โอ้โห พี่น้องครับ มีเฉพาะร้านไทยเคนชินของเราเท่านั้นนะครับแบบนี้โอ้โหหายากมากแล้วซึ่งนานๆจะเจอทีนะครับแก่นไม้ที่มีลายแบบสวยงาม ยังกับจิตจิตรกรรมฝาผนังโอ้โหยังกับวาดเอานะครับ กันกระแทกตัวที่สามก็คือตรงนี้ครับ เป็นสะดือร้อยเชือกนะครับ เขาควายแท้ แกะหกเหลี่ยมนะครับ แกะแนวหกเหลี่ยม ส่วนฝักนี่แกะแนวแปดเหลี่ยมนะครับ ดูใบข้างนี้ครับ โอ้โห ใสปิ๊งกระดิ่งแมว ตายแล้วกล้องไม่โฟกัส ท่านผู้ชมไม่เห็นฮาร์มอนสวยๆอ่ะมาแล้วมาแล้ว เนี่ยครับ ใบจริงโคตรสวยผมบอกเลย ฮาบากิสองชั้น หาที่ไหนได้นะครับ ด้ามจับติดเพชรอีกต่างหาก ประดับด้วยเพชรนะฮะ ซี แซด ผมว่าจะติดที่หมุด หมุดล็อกนะครับ แต่ทีนี้ผมลืมนึกว่าเวลาตอกเข้าตอกออกเดี๋ยวหัวเดี๋ยวหัวเพชรแตกนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ดาบเล่มนี้นะครับ ปกติหน้าร้านขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้ใครเห็นคลิปนี้นะครับ ทักมาได้เลยครับผม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ค่าจัดส่งทั่วประเทศ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับดาบพรีเมียม rare item เล่มนี้อ่ะ ถูกใจใครก็ทักมาได้เลย